สวัสดีค่ะ ดิฉันปรียพัฒน์ กาลัญยศิลป์และรายการรหัสชีวิตนะคะ วันนี้ไกลจากที่บ้านกี้นะคะ อยู่ที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีนี่เองค่ะ สมาชิกของกี้ท่านหนึ่งนะคะ คือพี่สุมาลีนะคะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่เขาด้วย นิกกี้ก็เลยถือโอกาสมา Happy Birthday นะคะ และอยากจะมาถามไถ่ว่าที่ผ่านมาพี่เขามีความคืบหน้าอย่างไรในการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท เอ ไอ Business ไทยจำกัดมหาชนนะคะ สวัสดีค่ะพี่สุมาลีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Happy Birthday นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ให้พี่สุมาลีแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สุมาลีค่ะ เอ่อ ทานผลิตภัณฑ์
ตัวไหนก่อนคะ
ของคุณหมอนะคะ
ค่ะ
น้ำมันรำข้าวของคุณหมอเนี่ยตั้งแต่ปี ห้าสิบ นะคะ
ค่ะ
ก็ทานมาเรื่อยๆ ก็สุขภาพก็ดีแข็งแรง
ค่ะ ตอนนั้นพี่เป็นอะไรคะที่อยากจะสนใจรับประทานอาหารเสริม
คือน้ำตาลสูงค่ะ
อ๋อ
น้ำตาลสูง
น้ำตาลในเลือดสูงนะคะ
ค่ะ น้ำตาลในเลือดสูง
ค่ะ คือไปพบแพทย์แล้วท่านก็เลยแนะนำให้ทานยาของแพทย์ตามปกตินะคะควบคู่กับทานอาหารเสริมตัวนี้นะคะ
ค่ะ
คือผลิตภัณฑ์สมฤดีออไรซ่านะคะ ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เนี่ย ผลที่พี่ได้รับสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ได้มีการบอกต่อกับเพื่อนๆสมาชิก แล้วก็สมาชิกในครอบครัวด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ด้วยค่ะ บอกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีเพื่อนๆกินอยู่ประจำก็ ก็เอามาช่วยให้เขาดูแลสุขภาพ ไอ้ความจริงตัวเองไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรหรอก ให้อยากให้คนอื่นสุขภาพดีเราก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยอย่างสมาชิกใกล้ตัวในครอบครัวเนี่ยมีใครมีปัญหาสุขภาพบ้างคะ
ก็มี มีลูกสาวนะ
ค่ะ
เขาก็ เอ่อ เขากินแล้วเขาบอกว่าเขาแข็งแรง
ค่ะ
เขา คือเขาเป็นอาจารย์สอนหนังสือก็ใช้แรงงานเยอะอยู่
ค่ะ
ถ้า ถ้าไม่กินน้ำมันรำข้าวก็รู้สึกว่าเขาอ่อนเพลีย
ค่ะ
อ่า ก็ได้กินน้ำมันรำข้าวก็แข็งแรงก็ไม่เพลียไม่อะไร
ค่ะ นอนหลับสบายนะคะ
อ่าเขาหลับสบาย
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของอย่างอื่นที่ระบบภายในของ
อ่า
ลูกสาว
ลูกสาว
ค่ะ
ก็ ก็มีเมนเวลาประจำเดือนมาเขาก็จะปวดท้อง
ค่ะ
ปวดท้องตัวหงิกตัวงอเลยแหละ
โอ้เป็นมาก
แม่ก็ไม่รู้จะช่วยได้ยังไง ก็เลยแนะนำให้เขากินน้ำมันรำข้าว
ค่ะ
เขาก็บอกเออหายแล้วไม่เห็นปวดท้องอีกเลย ก็หลังจากนั้นเขาก็ดีขึ้น
ค่ะ เหตุผลตัวนี้ก็คือว่าในผลิตภัณฑ์น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวสำลีอไรซ่าเนี่ยมีสารสกัดพิเศษที่จะช่วยให้ระบบนะคะฮอร์โมนทางเพศเนี่ยนะคะควบคุม การที่จะให้ระบบภายในของมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยนิกกี้เองมีปัญหาเช่นเดียวกับลูกสาวของพี่สุมาลีคือทุกครั้งที่กี้มีรอบเดือนเนี่ยมันจะไม่ค่อยปกติบางเดือนมา สองสามเดือนขาดอยู่อย่างนี้ค่ะบางปีเนี่ยกี้ไม่มาเลยนะคะดังนั้นสิ่งนี้กี้เชื่อว่าผู้ที่มีปัญหาคล้ายๆกับเรานะคะหรือคนที่เป็นวัยทองนะคะสามารถที่จะรับประทานได้นะคะทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะตรงนี้ ต่อมาเนี่ยพี่ได้มีการรับประทานตัวไหนเพิ่มคะ
ก็มีอะไรนะตัวนั้นชื่ออะไรนะไอ้ตัวนี้คืออะไรทอร์นาโด
เอไอ เน็ตทอร์โบไรซ์
อ่าเอเน็ตคาร์บไลกับอะไรที่เกียร์มาให้พี่
ค่ะ ทอร์นาโด X
เออทอร์นาโด
ค่ะแต่วันนี้กี้ไม่ไม่ได้ติดมานะคะ
เออ
ค่ะ ตัวนี้นี่ก็คือ
ทอร์นาโดให้พี่ปัญญาทาน
ให้คุณสุภาพบุรุษทานนะคะ
อ่า
ก็คือตรงนี้เนี่ย เอ เน็ต ทอร์โบไรซ์ ก็จะคล้ายๆกับผลิตภัณฑ์น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวสำลีออเรซ่า เพียงแต่จะเพิ่มสารสกัดจากพริกไทยดำนะคะ แล้วก็มีคลอโรฟิลด้วยนะคะ ดังนั้นทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็นส่วนที่จะทำให้ผิวพรรณของพี่สุมาลีนะคะสดใสเปล่งปลั่งทั้งที่เข้าวัย ห้าสิบเก้า แล้วนะคะ แต่ดูอ่อนกว่าวัยนะเนี่ยนิกกี้ confirm เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ไม่ได้เพียงแต่บำรุงเฉพาะภายในนะคะทำผลิตภัณฑ์บำรุงผิวด้วยนะคะ ตัวนี้คือ All Day Serum นะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวพรรณของพี่เขาเปล่งปลั่งสดใส ค่ะ ดังนั้นเนี่ยพี่ทาตอนไหนบ้างคะ ตอนที่ใช้เนี่ยค่ะ
ก่อนนอนค่ะ
ก่อนนอนวันละครั้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ตรงนี้เนี่ยพี่เขาใช้นะคะ เพียงแค่วันละครั้งนะคะ แต่เดี๋ยวกี้จะแนะนำใหม่ว่าให้ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ เพราะว่า all day นี่คือได้ทั้งวัน แต่ว่าเราเน้นช่วงเช้ากับเย็นที่เราหลังอาบน้ำนะคะ จะเป็นการดีนะคะ เพื่อกระตุ้นผลัดเซลล์ผิว ทำให้ใบหน้าสดใสนะคะ ลดรอยจุดฝ้าด่างดำนะคะค่ะ ก็ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ อยากจะให้พี่สุมารีเนี่ยได้ ฝากบอกสิ่งที่ดีๆเนี่ยที่ได้รับจากบริษัท เอ ไอ พิเศษไทยจำกัดมหาชนเนี่ยให้กับผู้ชมทางบ้านได้ทราบนะคะ เชิญค่ะ
ก็ที่สิ่งที่ได้จากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะคือได้ร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ไม่อ่อนแอ
ค่ะ ค่ะ
เราจะทำงานได้ตามปกติ
ค่ะ
อ่าไปไหนก็ดูแข็งแรงเหมือนไม่ได้ป่วย <laughs> อาการก็ตามปกติค่ะเหมือนคนไม่ได้เป็นอะไรแต่ความจริงเป็นน้ำตาลสูงค่ะเบาหวาน
ค่ะ ค่ะ
ก็ตัวนี้ก็ช่วยควบคุมน้ำตาลช่วยไม่อ่อนเพลียตื่นเช้ามาก็ทำงานตามปกติ
ค่ะ
ทำมาค้าขายตามปกติค่ะ
ค่ะ ก็นิกกี้ก็ดีใจนะคะที่สมาชิกของเราได้รับประทานผลิตภัณฑ์ดีๆเข้าไปแล้วทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะ หากสนใจอยากจะมั่นใจว่าพี่สุมาลีสกุลทองที่ อยู่พักอยู่ที่ตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆนี้แล้วดีจริงอย่างไร ให้โทรติดต่อที่พี่เขานะคะ ได้เบอร์อะไรคะพี่
ศูนย์แปดเก้า เก้าเก้า สองสอง สี่แปดหก
ค่ะ เบอร์นี้นะคะเดี๋ยวกี้จะลงไว้ที่ข้างล่างนี้นะคะค่ะ
แล้วก็ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งค่ะศูนย์สามแปด
ค่ะ
สองสี่เจ็ด
ค่ะ
สามเจ็ดสาม
ค่ะ
อ่า
นะคะ เพื่อความมั่นใจและสนใจอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างพี่สุมาลีสามารถติดต่อพี่เขาตามเบอร์ที่ว่านี้สักครู่นะคะ ได้เลยนะคะ วันนี้รายการรหัสชีวิตก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ดิฉันปริยพัฒน์กัลยศิลป์ต้องขอขอบพระคุณพี่สุมาลีที่เปิดบ้านให้เราได้เข้ามาเยี่ยมและได้สัมภาษณ์สิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ